สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อ ทำไมอ้วนจึงมีโอกาสเป็นเบาหวานค่ะ ความอ้วนทำให้เกิดภาวะดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน หรืออินซูลินไม่สามารถออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากไขมันส่วนเกินภายในร่างกายจะถูกย่อยสลายเป็นกรดไขมันอิสระกับกลูโคส และดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด เมื่อกลูโคสและกรดไขมันอยู่ในกระแสเลือดมากเกินไป จะส่งผลให้ตับอ่อนสร้างอินซูลินได้น้อยลง จนไม่สามารถสร้างอินซูลินได้เลย เมื่อร่างกายไม่สามารถเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นพลังงานได้ ระดับน้ำตาลในเลือดจึงสูงกว่าปกติ นอกจากนี้ภาวะอ้วนลงพุงหรือภาวะเมตาบอลิกซินโดรมทำให้มีปริมาณเซลล์ไขมันบริเวณช่วงเอวหรือช่วงท้องเพิ่มมากขึ้น เกิดลักษณะอ้วนตรงกลางลำตัว และมักเกิดร่วมกับการมีระดับไขมันดีลดลงและระดับไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้น ทำให้กลไกการเผาผลาญน้ำตาลผิดปกติ และส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานมากขึ้นค่ะ ต่อไปนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าอ้วนแบบไหนเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน จากการศึกษาพบว่าโอกาสที่คนอ้วนจะเป็นเบาหวานนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ระดับน้ำตาลในเลือดที่มีมากเกินไป สอง ระดับไขมันบริเวณช่วงท้องหรือ คือภาวะอ้วนลงพุงค่ะ สาม ประวัติกรรมพันธุ์ที่มีต่อภาวะดื้ออินซูลิน สี่ ความสามารถในการสร้างอินซูลิน ตลอดจนประสิทธิภาพของอินซูลินของบุคคลนั้นๆค่ะ